ก็อยู่กับผมนะครับ Gmm เกมมิ่ง นะครับ วันนี้ผมจะมาสอน วิธีการปั๊มยอดวิว TikTok นะครับ ว่าจะทำยังไงครับ ซึ่งตอนนี้นะครับช่องของผมเนี่ยมีอยู่คลิปหนึ่งครับ1วิวนะครับ โอเค ผมจะปั๊มนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ให้เพื่อนๆ สร้างช่อง TikTok ของเพื่อนๆนะครับ แล้วก็อัปโหลดวิดีโอลงไปนะครับ อย่างนี้กดเข้าไปที่วิดีโอครับ
ก็อยู่กับช่อง Gmm เกมมิ่ง อีกเช่นเคยนะครับ
เช่นเคยนะครับวันนี้ผมจะมาสอน
วันนี้ผมจะมาสอน
ให้เพื่อนๆนะครับ กดเข้าไปที่ขีด3ขีดตรงนี้นะครับ ขวามือครับ แล้วก็ กดคัดลอกลิงก์นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ กดคัดลอกลิงก์ โอเค คัดลอกลิงก์เสร็จก็กดออกมานะครับ ขั้นตอนที่2นะครับ ให้เพื่อนๆเข้ามาที่ Google Chrome นะครับ โอ้โห เข้ามาก็เห็นหน้าคุณเลยนะ โอเค ก็พิมพ์ตามนี้นะครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนไม่อยากพิมพ์นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ โอเค พอเข้ามาอย่างนี้นะครับ ให้กดค้นหาไปเลย โอเค สำหรับลืมบอกนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ใช้ Wi-Fi นะครับ จะไม่สามารถเข้ามาหน้าตรงนี้ได้นะครับ ต้องใช้อินเทอร์เน็ตมือถือนะครับ โอเคนะครับ พอเข้ามาหน้านี้เสร็จนะครับ ให้เพื่อนๆเลือกที่อันแรกครับ มันจะมีตัวนี้ TikTok Facebook YouTube แล้วก็ IG นะครับ สำหรับวันนี้ผมจะมาปั๊มยอดวิวใน TikTok นะครับ ผมก็จะกดเข้าใช้ตรง TikTok นะครับ นะ ให้เพื่อนๆนะครับ กดวางลิงก์ที่คัดลอกมาจากคลิปใน TikTok ตอนต้นคลิปนะครับ โอเค กดวางเลย แล้วก็กดค้นหานะครับ มันก็จะเจอคลิปของเรานะครับ โอเค เจอแล้ว ดูอัตโนมัตินะครับ แล้ว เขาจะให้ใส่เราใส่เนี่ยครับ ใส่คำว่าเนี่ยเราก็พิมพ์ตาม ตัวภาษาอังกฤษตรงนี้ขึ้นเลย กดถูกต้องไปเลยครับ โอเค รอสักครู่ รอ 3 นาทีนะครับ รอ 3 โอเคนะครับ พอครบ 3 นาทีนะครับ มันก็จะขึ้นมาว่า ความสำเร็จการดูไปแล้ว 550 ครั้งนะครับ เราก็ต้องรอก่อนถึงจะส่งใหม่ได้นะครับ เราต้องรออีก 3 นาทีครึ่งนะครับ ซึ่งตัวที่เราทำไปนะครับ มันได้แล้ว 550 วิวนะครับ เดี๋ยวเรา โอเคนะครับ ซึ่งก็เป็นผลนะครับ วิวของผมนะครับ เพิ่มมา 651 วิวนะครับ ก็เกินมานิดหนึ่งนะครับ ก็ได้ผลนะครับ เพื่อนๆลองไปใช้ดูนะครับ สำหรับใครนะครับที่สนใจนะครับ วิธีการปั๊มยอดหัวใจนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาสอนนะครับ ให้เพื่อนๆกดติดตามไว้เลยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมมาสอนครับ